สวัสดีครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะลองมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับลายเส้นนะครับลายเส้นวาดภาพนะครับ ผมลองเล่าเรื่องสั้นๆให้ทุกคนลองฟังก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองดูงานของเราตอนเด็กๆนะครับตอนเราเล็กๆเลยนะครับสักประมาณเด็กประถมนะครับ แล้วเราลองเอางานตรงนั้นมาเทียบกับปัจจุบันนะครับเราจะเห็นถึงความพัฒนาของลายเส้นถูกไหมครับก็คือวิธีในการวาดของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วพอเราเห็นการพัฒนาตรงนี้ถ้าสมมุติเรากลับไปเป็นเด็กนะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่า วิธีการวาดที่เราเป็นในปัจจุบันเราคิดยังไงถูกไหมครับเพราะว่าคอนเซปต์อะไรพวกนี้มันยังไม่มานะครับเราแค่วาดตามจินตนาการของเราถูกไหมครับซึ่งผมคิดว่าจินตนาการเนี่ยสำคัญมากนะครับแต่ว่ามันเป็นอะไรที่คนไม่ค่อยพูดนะครับพอเราเห็นงาน2งานนี้มันมีความแตกต่างกันถูกไหมครับคือ mindset มันไม่เหมือนกันถูกไหมครับทีนี้เราอาจจะสงสัยว่าเอ้าแล้วตอนเมื่อก่อนกับตอนเนี้ยลายเส้นของเรามันเป็นยังไงนะครับเมื่อก่อนเรามีลายเส้นไหมนะครับแบบเมื่อก่อนเนี่ยเรียกว่าลายเส้นไหมหรือว่าแบบปัจจุบันเรียกว่าลายเส้นของเรานะครับอะไรเป็นของเราจริงๆกันแน่นะครับมันอาจจะเป็นคำถามที่ ใครหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าแล้วจริงๆแล้วเรามีลายเส้นไหมเพราะว่าทุกๆครั้งที่ พอเหมือนเราแบบเราอยู่กับอะไรสักพักเส้นมันเริ่มแข็งแล้วอะเส้นมันเริ่มนิ่งนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นอีก subject หนึ่งนะครับทำให้ลายเส้นผมเปลี่ยนเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะครับว่า โอ้ผมรู้สึกว่าผมชอบงานแนวเก่ามากเลยนะแต่ว่าอยู่ๆนะครับผมก็เปลี่ยนไปเฉยเลยนะครับอยู่ๆลายเส้นผมก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเฉยเลยนะครับแค่ไม่กี่เดือนเองงานผมเปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ทีนี้ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับผมก็ลองไป research มานะครับแล้วก็ลองทำความเข้าใจตัวเองเนาะ ผมก็ได้ข้อสรุปมาง่ายๆนะครับว่าลายเส้นเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแม้แต่ศิลปินมือโปรนะครับก็เปลี่ยนลายเส้นตัวเองเพื่อทำงานกับ client คนอื่นๆได้นะครับหมายความว่าจริงๆแล้วผมคิดว่านะครับอันนี้ไอเดียของผมนะสิ่งที่เราควรโฟกัสนะครับไม่ใช่เรื่องของลายเส้นนะครับแต่สิ่งที่เราควรโฟกัสเนี่ยมันคือเรื่องของคอนเซปต์ไอเดียของเรานะครับถ้าใครที่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่ผมอธิบายเมื่อกี้มันคืออะไรนะครับผมจะลองยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับสมมตินะครับผมเป็นครูสอนเด็กประถมนะครับแล้วก็เด็กประถมทุกคนเนี่ยผมขอ assume นะครับหรือว่าผมขอคาดเดานะครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยเข้าใจในภาษาใดภาษาหนึ่งนะครับซึ่งภาษานั้นผมกำหนดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ เด็กทุกคนพูดภาษาไทยได้ครับแล้วก็เข้าใจภาษาไทยเขียนได้นะครับ แล้วผมขอให้เด็กทุกคนในห้องนะครับเขียนตัวกอไก่นะครับคนละตัวนะครับแล้วก็เด็กทุกคนเนี่ยก็เขียนกึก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 นะครับหลังจากที่ทุกคนเขียนเสร็จแล้วนะครับผมก็ลองให้เด็กทุกคนเนี่ยลองเอาตัวกอไก่นะครับมาแปะไว้หน้าห้องนะครับแบบหน้ากระดานแล้วเราก็จะเห็นได้นะครับว่าเด็กทุกคนเนี่ยเขียนตัวกอไก่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนก็คือมีวิธีเขียนในแบบของตัวเองถูกไหมครับบางคนอาจจะเขียนแบบตัวหนาเลยนะครับแบบลงปากกาหนามากนะครับบางคนอาจจะเขียนตัวบางๆนะครับ บางคนอาจจะเขียนตัวบรรจงบางคนอาจจะเขียนตัวยึกยือนะครับแต่สิ่งที่ผมให้ทุกคนโฟกัสเนี่ยนะครับก็คือ main idea นะครับไอเดียหลักนะครับเด็กทุกคนได้รับโจทย์ว่าอะไรนะครับหรือว่าเขามีสิ่งในหัวของเขาว่าอะไรนะครับผมคิดว่านี่สำคัญกว่านะครับเพราะว่าอะไรที่อยู่ในหัวตรงนี้เป็นตัวเปลี่ยนแปลงลายเส้นนะครับลายเส้นมันเป็นแค่วิธีในการเอามันออกมานะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือเราจะเอาอะไรออกมานะครับสมมุติผมลองเปรียบเทียบกับมาเป็นงานวาดเลยแล้วกันนะครับสมมุติทุกคนพอเข้าใจคอนเซปต์ตรงนี้แล้วนะครับลายเส้นนะครับมันก็เป็นแค่วิธีการสื่อสารของเรานะครับเป็นวิธีการสื่อสารผ่านการเขียนของเรานะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยก็คือไอเดียในหัวเรานะครับสมมุติเรามีไอเดียในหัวว่าเราอยากวาดตัวละครผู้หญิงนะครับที่เป็นแบบไซเบอร์หน่อยนะครับ มันก็เป็นงานที่ผมทำเลยนะครับแล้วก็ ผมก็ลองนึกดูนะครับว่าผมไม่ค่อยมีแบบในหัวนะครับไม่ค่อยมี ref ในหัวเลยนะครับ ผมก็เลยต้องเข้าเน็ตนะครับเชื่อไหมครับว่าอะไรพวกนี้ผมก็เข้าเน็ตหมดเลยนะครับแล้วก็ลองไปดูนะครับ แล้วก็วาดตามนะครับลอง take ไอเดียมาแล้วก็ลองวาดนะครับเป็นลักษณะของผมเองนะครับ แล้วลายเส้นมันก็เปลี่ยนไปตาม subject ที่ผมต้องการนะครับผมอยากให้ตัวละครหน้ามันคมหน้ามันแหลมนะครับ หรือให้ตามันคมตามันเฉียบแสดงให้ถึงความ edgy อะไรเงี้ยนะครับสิ่งนี้หมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่าผมอยากให้ทุกคนโฟกัสเรื่องของไอเดียมากกว่าผมพูดรอบนี้ซ้ำไปหลายรอบแล้วนะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับเรื่องของไอเดียในหัวนะครับลายเส้นมันจะไม่ออกมานะครับถ้าเราไม่มีไอเดียอะไรในหัวเลยนะครับแบบถ้าเรา blank อย่างเงี้ยแบบไม่รู้จะวาดอะไรเลยนะครับลายเส้นที่เราจะมีก็คือเราก็จะมีแต่ไอเดียเดิมๆนะครับเราก็จะติดอยู่แต่กับกรอบเดิมๆนะครับฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนควรทำนะครับก็คือลายเส้นนะครับถ้ามันจะเปลี่ยนก็ให้มันเปลี่ยนไปนะครับนั่นหมายความว่าเรากำลังเติบโตขึ้นนะครับทุกคนอาจจะมองว่าแบบลายเส้นมันเปลี่ยนมันดีตรงไหนนะครับมันทำให้เราทำลายเอกลักษณ์ของตัวเองหรือเปล่าแล้วเรามั่นใจได้ยังไงครับว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติเราเปลี่ยนนะครับเรา take risk นะครับเราแบบเราลองเสี่ยงดูนะครับแล้วเราก็ลองเปลี่ยนลายเส้นนะครับมันก็มีอยู่แค่2ทางครับคือ1คือมันไม่ work กับ2คือมัน work ถ้ามันไม่ work เราก็กลับไปเป็นอย่างเดิมได้ถูกไหมครับแต่ถ้ามัน work ล่ะแล้วถ้ามันดีกว่าเดิมล่ะแบบนั้นมันไม่ดีหรอกครับแบบเราได้ลอง take risk ครับเราได้ออกมาจาก comfort zone ของเราถูกไหมครับทีนี้เนี่ยบางคนนะครับอาจจะมีปัญหาต่อมานะครับหลังจากที่โอเคเราเข้าใจเรื่องคอนเซปต์ลายเส้นแล้วนะครับ บางคนมีลายเส้นนะครับแต่ว่า ลายเส้นที่ตัวเองมีเนี่ย มันดันไปซ้ำกับคนอื่นนะครับหรือว่ามันดันไปคล้ายกับคนอื่นนะครับ ทั้งตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจนะครับสำหรับคนที่ตั้งใจคืออาจจะแบบเรามองเขาเป็นไอดอลมากๆนะครับหรือคนที่ไม่ตั้งใจก็คือเราชอบแนวนี้เหมือนกันแต่ว่าเราไม่รู้เลยว่าบนโลกใบนี้แนวที่เราชอบมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ชอบเหมือนกันแต่เราไม่รู้นะครับนะผมลองพูดในกรณีของคนที่รู้ก่อนแล้วกันนะครับ เรารู้ว่าเราก๊อปใครมาหรือว่าเรารู้เราได้ inspiration มาจากใครนะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนทำหลังจากนี้ก็คือผมให้ทุกคนลองเปลี่ยนนะครับผมเชื่อว่าเราคงไม่อยากเป็นศิลปินที่แบบเราเอางานของเราให้คนอื่นดูแล้วคนอื่นก็บอกอ๋องานเหมือนของคนคนนั้นเลยเหมือน artist A artist B เลยนะครับเราคงไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นถูกไหมครับแต่ว่าผมเชื่อว่าการที่เราก๊อปใครสักคนมาหรือว่าการที่เรา take inspiration จากใครคือเราชอบเขามากๆแล้วเราค่อนข้างผมคิดว่านะผมลอง assume นะครับว่าทุกคนน่าจะมี base ความเข้าใจในแนวงานนั้นเยอะพอสมควรนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนลองมองว่าโอเคมันก็เป็นแค่อีกแนวงานนึง เราควรจะหาอะไรเพิ่มดีไหมนะครับตรงนี้เป็น concept ที่ผมอยากให้ทุกคนมองนะครับ เราพยายามอย่ามีคลังความรู้แค่แบบด้านเดียวนะครับ แต่ว่าเราลองทำหลายๆอย่างนะครับ โอเค เราลอง take จาก artist A มาแล้วเป็น artist แบบไอดอลของเรานะครับ เราลอง search ดูเพิ่มซิมี artist คนไหนเพิ่มเติม โอ้ artist B คนนี้งานเหมือน artist A เลย แต่ว่าเขามีวิธีในการวาดแตกต่างกันออกไป แล้วก็ลองก๊อปมา หรือไม่เราก็ลองดูไอเดียมานะครับ ดูของ B เสร็จไปดูของ artist C ต่อ C D E F G ไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูหลายๆท่าน ลองดูหลายๆคนนะครับ การที่เราทำเป็นอยู่แนวเดียวหมายความว่าเราไม่ค่อยหาข้อมูลนะครับ ฉะนั้น อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมาก หาข้อมูล take risk นะครับ หาข้อมูลให้เยอะนะครับ หาข้อมูลทำให้สมองเรามีคลังข้อมูลได้เยอะ แล้วก็อย่าลืมเสี่ยงนะครับ กล้าได้กล้าเสียนะครับ อย่าไปจริง ๆ มันไม่ใช่การกล้าได้กล้าเสียด้วยซ้ำครับ การวาดรูปมันเป็นอะไรที่แบบ เราไม่ได้ต้องคอขาดบาดตายถูกไหมครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ทุกคนลองหาอะไรใหม่ ๆทำนะครับ โอเค อันนี้สำหรับคนที่รู้แล้วนะครับ อันนี้คือ step ถัดไปนะครับ หลังจากที่โอเคเราทำงานเหมือน artist คนนี้มากนะครับ เราก็ลองดัดแปลงให้เป็นของตัวเองให้ได้นะครับ อันนี้เป็น challenge สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหมายความว่านะครับ การที่เราไม่รู้ว่าแนวงานที่เราทำมันซ้ำกับคนอื่นหมายความว่าเราก็ไม่ได้ก๊อปใครมา นั่นก็เป็นแนวงานของเรานะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้แล้วนะครับ เราก็อาจจะลอง twist นิดนึงนะครับ อาจจะแบบเปลี่ยนนิดเปลี่ยนหน่อยนะครับ ก็ทำเหมือนกรณีแรกครับว่าแบบแบบลองขยายตาให้เล็กขึ้น ลองขยายตาให้เล็กขึ้น ลองขยายตาให้เล็กลง ลองขยายตาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยน proportion ไหมลองเปลี่ยนขนาดของหัวไหมลองเปลี่ยนขนาดของมือไหมอย่างเงี้ยนะครับ คือ ในทั้งสองกรณีเนี้ยที่ผมกล่าวมานะครับ วิธีแก้ได้ง่ายที่สุดเลยก็คือ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะเปลี่ยนไหมนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเรา มันขึ้นอยู่กับไอเดียในหัวเราถูกไหมครับ ถ้าเราค่อนข้างยึดมั่นในสิ่งที่เราเป็น เราชอบเราไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่าโอเค เรากำลัง ใช้ชีวิตอยู่บนความสำเร็จของคนอื่นนะครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราแบบ ลองเปลี่ยนนะครับ ลองเปลี่ยนตัวเองนะครับ ลองเปลี่ยนวิธีการคิดของเรานะครับ แล้วก็ลองไปในเส้นทางของตัวเองนะครับ เส้นทางที่แบบมันต้องล้มลุกคลุกคลานมากเลย แต่ว่าเราจะได้ในสิ่งที่แบบเป็น original ของเราเองออกมานะครับ ก็อยากให้ทุกคนลองไปคิดดูนะครับ ผมพูดทิ้งท้ายนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ลายเส้นเนี่ยมันเป็น <laughs> มันจริงๆนะครับ มันเป็นแค่วิธีในการวาดรูปนะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมอยากจะบอกซ้ำประมาณรอบที่ 20 แล้วนะครับ ก็คือทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับไอเดียในหัวเราครับ ถ้าเราชอบอะไรเราก็แค่วาดมันออกมาถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง force ตัวเองให้เปลี่ยนลายเส้นนะครับ เราถึงแม้ว่าอ่ะเราอาจจะได้ criticism นะครับ หรือว่าได้คำติชมนะครับ จากใครก็ไม่รู้นะครับ หรือว่าอาจ จะมาจากอาจารย์นะครับ หรืออาจจะมาจากเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบลายเส้นแกไม่สวยเลยอะไรเงี้ยนะครับ งั้นผมต้องถามทุกคนก่อนนะครับว่าหลังจากที่เราได้ยินคำนั้นไปแล้วอ่ะมันเปลี่ยนอะไรในหัวเราไหมนะครับ มันเปลี่ยน mindset อะไรในหัวเราไหมนะครับ ถ้ามันไม่เปลี่ยนเรายังรู้สึกว่าแล้วไงอ่ะก็เราชอบแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ทำต่อไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องสนใจคำพูดคนอื่นนะครับ สิ่งที่เราควรจะสนใจนะครับ โดยเฉพาะใครที่เป็น artist นะครับ ก็คือสนใจตัวเองนะครับ artist มันเป็นอะไรที่แบบหยิ่งยโสนิดหน่อยนะครับ มันแบบว่าเราต้องมีอีโก้ ปกป้องจิตใจเรานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราดูแล้วว่าโอเคคำพูดของคนที่กำลังพูดอยู่คืออาจารย์คือครูนะครับแล้วเขาหวังดีกับเราเขาบอกแล้วว่าโอเคลายเส้นที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็โอเคนะแต่ว่าเราอยากให้คุณลองอย่างอื่นด้วยดีไหมอะไรเงี้ยนะครับแบบลองไปวาดแนวอื่นดีไหมอย่างเงี้ยนะครับคือเขาไม่ได้พูดเขาไม่ได้จะพูดให้บอกเราว่า งานคุณมันห่วยอย่างเงี้ยไปทำอย่างอื่นไม่นะครับเขาแค่บอกเราว่าจริงๆอ่ะเราชอบในงานคุณนะ เราโอเคกับผลงานคุณมากเลยแต่ว่าเราไม่ค่อยเห็นคุณทำแบบอื่นเรากลัวว่าในอนาคตอย่างเงี้ยพอคุณต้องทำงานเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆจริงๆอ่ะแล้วคุณจะวาดได้แต่แนวเดียวอ่ะมันจะดีไหมอะไรเงี้ยนะครับเขาก็เตือนไว้ในเรื่องของอนาคตอะไรเงี้ยเราก็ลองคิดตามนะครับผมอยากให้เวลาเราฟังขั้นแรกนะครับเราดูก่อนว่าเรากำลังพูดกับใครนะครับแล้วก็สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันฟังขึ้นหูแล้วไหมนะครับมันฟังแล้วมันแบบเอามาพัฒนาตัวเราได้ไหมถ้ามันทำได้เราก็ฟังถ้ามันไม่ได้เราก็ปล่อยนะครับมันมีแค่นั้นเลยนะครับผมเห็นหลายๆคนแบบค่อนข้างหมดไฟกับอะไรพวกนี้มาเยอะมากนะครับแบบโดนเพื่อนล้อเรื่องลายเส้นของตัวเองว่ามันไม่สวยมันไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เลิกท้อวาดรูปไปเลยก็มีนะครับฉะนั้นก็มันขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเราอยากเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนนะครับหรือถึงแม้ว่าเราไม่อยากเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนอยู่ดีนะครับเพราะว่าระยะเวลามันทำให้คนเปลี่ยนนะครับระยะเวลามันทำให้เราเปลี่ยนความสนใจมันทำให้เราเปลี่ยนวิธีการวาดถูกไหมครับถ้าผมลองเทียบงานเก่าของผมกับปัจจุบันมันก็เปลี่ยนถูกไหมครับ ฉะนั้นลายเส้น มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาถ้ามันไม่เปลี่ยนเนี่ยครับคือสิ่งที่เราควรจะกังวลแล้วนะครับถ้ามันเปลี่ยนนั่นคือสัญญาณที่ดีนะครับหมายความว่า เรากำลังค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับหัวข้อของลายเส้นแล้วก็หวังว่าจะคลายความสงสัยแล้วก็คลายความกังวลให้สำหรับใครสักนิดสักเล็กสักน้อยก็ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนปลาทองของผมด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ ลองแวะไปชมได้นะครับผมก็มี ไฟล์ ชัดๆให้ทุกคนดูเหมือนกันนะครับแล้วก็มีไฟล์ Speed Paint นะครับสำหรับใครที่อยากจะโหลดอยากจะลองไปศึกษาวิธีการวาดรูปของผมก็ลองไปเช็คปลาทองผมได้นะครับแล้วก็ผมก็มีการสอนวาดรูปรายเดือนเหมือนกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ enjoy กับคลิปของผมนะครับผมไม่เชื่อเลยนะครับว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเราก็จะถึงผู้ติดตาม 1,000 คนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ผมก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Keep going ครับทุกคน